สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ พาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับความเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มม็อบราษฎร หรือว่าแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม หรือว่าที่เรียกกันว่าม็อบสามขีดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ช่วงหลังมานั้นมีความเคลื่อนไหวหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจ ก็เรียกว่ามีการแฉกันเองกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ เรื่องเงินเงินทองทอง การรับบริจาคเนี่ยนะครับ มีอยู่หลากหลายข้อมูล หลากหลายประเด็น ก่อนหน้านี้ก็มีการกล่าวหากัน มีการอมเงินบริจาคมากมายเลยทีเดียว จากหลายกรณี เอาเป็นว่า เรียกว่าผลประโยชน์นั้นไม่เข้าใครออกใคร บัญชีเปิดรับบริจาคของกลุ่มคนเหล่านี้ก็มีหลากหลายบัญชี ล่าสุดครับ มีข้อมูลนะครับที่ถูกเปิดเผยกันออกมา พร้อมกับการหายตัวไปของฟอร์ดทัตเทพ เรืองประภัยกิจเสรี ซึ่งเป็นบัณฑิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นแกนนำเยาวชนปลดแอก ซึ่งเรียกได้ว่าฟอร์ดทัตเทพนั้นเนี่ยเป็นคนแรกๆที่ออกมาเคลื่อนไหวร่วมกับม็อบราษฎร แล้วก็ฟอร์ดนั้นตกเป็นผู้ต้องหาคดีหมิ่นสถาบัน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยครับ มีข่าวว่านายคนนี้หนีไปต่างประเทศ เนื่องจากว่าไม่ไปรายงานตัวต่ออัยการตามนัดหมายเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจจึงได้ขออำนาจศาลออกหมายจับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เฟซบุ๊ก เยาวชนปลดแอกหรือว่า Free Youth ก็ยังคงโพสต์ความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความไม่พอใจของมวลมวลชนบางส่วนที่รู้เรื่องปัญหาเงินเงินทองทองภายในกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับ แหล่งข่าวในม็อบราษฎรเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่า ฟอร์ดนั้นเนี่ยหนีไปต่างประเทศ พร้อมกับเงินบริจาคเนี่ยนะครับ สิบห้าล้าน สิบห้าล้านครับ ซึ่งเลยกลายเป็นเรื่องที่บอกว่าคนในม็อบหรือว่าบรรดาแนวร่วมนั้นเนี่ยนะครับ เป็นเดือดเป็นแค้นกับเรื่องนี้กันพอสมควร และปัจจุบันนี้ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวจากฟอร์ดทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรี ว่าไปอยู่ที่ไหนอย่างไร แต่แน่นอนคงไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว แล้วก็เงินบริจาคที่บอกว่าโกยไป สิบห้า ล้านนั้น จริงเท็จประการใด เวลานี้ยังไม่มีใครตอบได้ แต่นี่แหละครับ มีการร่ำลือกันว่าหอบเงินไปถึง สิบห้า ล้านด้วยกันครับ